แล้วพี่ลองยืนมุมนี้สิคะนิดนึงน้องจะเอาตรงนี้ เพราะว่ามันสวยมากเลยเออเอาเป็นหน้าพอนะพี่ พี่ชิดกันเลยค่ะ
แอน
มาอะไรครับ
กล้องหน้านี่เห็นหน้าพี่คนเดียวเลย
อ่าโอ้ยเราถ่ายข้างหลังก่อน
เอามือออกกันด้วย
กดแล้วกระเด็นเลยอ่ะ
พอเมื่อเช้าคนที่ตามมาเขาเอา
เขาปรับพื้นที่
เนี่ย
จอบ
ให้
เขาปรับไปละเอาขอบอันนี้จอบเนี่ยกับเนี่ยคันเนี้ยกะ
อ๋อนี่เขาปรับพื้นที่ไว้เหรอคะ
คันนี้แหละคันนี้แหละ ใช่ค่ะ เขาปรับถ้ามาปรับมันจะเข้าไม่ได้
ทางของอบตไงเขาเอาเด็กมาด้วยเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อเขาขับลงมาแล้วเขาก็ปรับไปเพื่อรอ
โอ้ เนี่ยเห็นไหมพี่แอนตามที่เขายังไม่เอาเข้าตอนเรามานี่แหละเขาเอาเข้า
ต้องเรียกล่องดีๆนะ
โอ้
เขาทำไมมันเหนื่อย โชคดีแล้วเราไม่ได้เดินพี่แอน
ใช่
ชาวบ้านออกมาตรงเนินนี้ละ
ไกลนะ
ใกล้ถึงยัง
เอาคือเอาเราจะเดินเนี่ยแอน
ไม่เดินค่ะ ถ้าเดิน
นี่
พี่จะไปชมหมู่บ้านก็ได้นะ
โอ้
นี่นี่พี่แอนต้องแอนต้องโดด ข้างหน้าเลย
แอ adventure มากเลยนะ
นี่
อ่า
ของพอเขาหัวลอย
อ๋อสบาย
เขาห่วงของพอเพราะว่าคนอื่น
อ๋อคันหลังนี่เหรอครับ
อ่า
ใช่ค่ะคนอื่นเขาเป็นโฟร์วิว
อ๋อขับเองเหรอ
อ๋อครับ
ของมันหนักเลย ให้มันทุกของเลยกัน
พอเป็นรถธรรมดา
นี่ก็ธรรมดา
อันนี้ก็
ไม่อันนี้มันมือมืออาชีพไง
แต่อันนี้มัน แต่อันนี้มันฝีมือ
ใช่ ถึงได้เรียกถูกคันแล้วไง
รู้แล้วก็
ใช่
ลอยล้อรถ
รถแบบนี้
ปวนขึ้นอะไรขึ้นอันนั้นอ่ะ
ของแก ยังไงผมก็ขึ้นคันนี้ เพราะผมเคยขึ้นของแกมาหลายครั้ง
แล้วแกเป็นคนคนแกเป็นคนสอนพี่ยางขับขึ้นดอยไง
อ๋อนะ อ๋อบอกว่าผมก็มืออาชีพเหมือนกัน
เออพอก็มืออาชีพพอผมก็สิบกว่าปี
พี่แอน
เออ
แต่ลุงชาตินี่ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าแล้วขับทุกวันอะ รับรับเด็กอะเนาะเขาใช้อะไรลุงต้องวิ่งเพราะว่าลุงเป็นพันโลงไงคะ
อืม
ลงเป็นพันลงเลยกัน
นี่ค่ะคือพันโลง
อ๋อพันลงเลยเนาะ
ใช้อะไร
รอนี่ไม่ได้กันแน่ไม่ได้กัน โอ้รอละรอละ เออ
มาแล้วเรามีน้ำเขียวมาขวดมีน้ำส้มขวดนึงโอเคป่ะ
พอเลย
แต่มันใส่น้ำได้เยอะอยู่พี่ไม่ต้องห่วง
โอ้คนซาวคนน่ะนับดูละ
โอ้แล้วใครจะถือของเขาเอารถ
ซาวคนมาได้
เอารถอบตเขาเอาลง
เรียกรถเนี่ยไปส่งอ่ะ
เราไม่เราไม่ลงลงไม่ได้ค่ะดูสิ
เราต้องลงไปเรื่อยๆ
พี่แอนดูดูดูพี่แอนจะได้ดูสวยเที่ยวค่ะ
นี่ของเขาเนี่ยนะ
นี่ไปชะโงตรงนี้พี่ก็
ลงก่อนนะรถมารถมา
เออ แอนเดี๋ยวคืนนี้มากางเต็นท์อยู่นี่ตัวนี้นี่เนิน เนินสามสี่ห้านี่
รู้สึกว่าจะเหนื่อยกว่าเดิมนั่นเนี่ย
ผู้ปกครองบางส่วนเขาเป็นร้อยมาเกี่ยวข้อง
ไม่แว่เหนื่อย 也蛮不让没的没些，俺们爱别口爱俺的不不。也接着你讲，也买了不拍，不但叫那个爱俺的不不够哎。
กินมือไปเลย
ชื่ออะไร จำครูได้ไหม จำได้ใช่ไหม
จำได้แบบ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำคนนี้ได้ไหม
นั่นแน่
ใครจำลุงแดงได้ยกมือขึ้น
หน้าไม่คุ้นเลย
ใครจำครูคนนี้ได้ยกมือขึ้น
ใครจำได้
ใครจำครูคนนี้ได้ยกมือขึ้น
จำไม่ได้ไม่ได้กินขนมเนี่ย
ใช่
จำได้ได้กินขนม
แล้วใครจำครูคนนี้ได้ยกมือขึ้น แบบเราอ่อนบอกกล้าลุงแดงอะอ่ะลูกอ่ะอ่ะกินขนมก่อนเนาะ
เพราะว่ามันไม่เคยได้ดูหนังตัวหม
ป้ายตัวอีกอ่ะ
เออเดี๋ยวเราอ่อนมันนี่บ่หนีเนอะลุงแดงจะบอกเพื่อสู้ถึงในถึงกันสว่างมาสว่างอ่ะ
อาจารย์
เมื่อแรงเข้ามาไหม
เป็นคนเตียวไปห้องหมอเดินรถไถลงนี่เดินเดินได้เกินกันอะไรนี่
ตอนขึ้นล่ะ
ขาขึ้นเขามาส่งครับ
โอเค ได้ได้แต่เจ้าบอกเดียวเจ้าจะเคาะรถคันไหนก็บ่หัว เพราะว่าจะหมดแรงก่อน เอาลูก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวค่อยถึงก็ได้ป้ายเดี๋ยวครูจะลงไปข้างล่างอยู่ ผ้าห่มไอเสื้อผ้า
เออแล้วก็โทษโทษโทษ
เดี๋ยวครูมีของมาให้เยอะเลย
มีไหมมีไหมมีมาแบ่งนะคะ เอาเวลานะลูกนะก่อน ครูมีรองเท้าเดี๋ยวเราไปรับแจกรองเท้ากันข้างล่างเนาะ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวให้เด็กเขาไปให้เย็นนี้แถวที่หมู่บ้านใกล้
โอเคโอเค
ๆที่นี่นี่ชาวบ้านว่าจะไปป่าไกลค่ะ
อ๋อเหรอได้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 
เดี๋ยวเด็กเขาเอามอไซค์
<laughs> ออกกำลังเนาะ
ไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดเรียนรอ
อืมอืมอืม
อืม นี่ใส่หมดสิทธิ์ขึ้นเนาะลื่นแน่เนาะ นี่เป็นการเดินเท้าสองกิโลเมตรครับ ถนนไม่ดีถนนขาดต้องเดินเท้าถึงหมู่บ้านแล้วครับ
ที่เสียนี่คือเดี๋ยวให้เขาไปปลูก
เดี๋ยวถ่ายที่ตอนเขาแจกของ ของลงให้ครบก่อนหมดแล้วใช่ป่ะเดี๋ยวถ่ายตอนของจริง
ติดตามผลงานเก็บภาพติดตามผลงาน
ต้องถ่ายกลับไปอวด ก็กลับมาอีกรอบนึงแล้วกันยังไง
เด็กๆเติมมีคนว่ายน้ำมาตอนนี้
เพราะว่าพี่เขาก็จะ กลับแล้วแต่จะไปนอนที่ภูมิดาหนึ่งคืน
ไปไหนกันหมดแล้วชาวบ้านเราไปไล่กัน
นี่ตัวน้อยเด็กที่น่าตาดีทุกคนเลย นะ
ตั้งแต่หมู่บ้านข้างบน
อันนี้
ดังๆครับดังๆไม่ยินเลย
สวัสดีครับ
ถ้ามีอะไรก็ซักถามนะครับเนาะ คิดถึงไม้อะไรนะครับที่ ช่วงก่อนที่อาจารย์นักศึกษาที่มาทำห้องสมุดของเรา
ใครใครจำครูได้บ้าง จำได้ไหม
ไม่ได้ก็เอาไปเช็ดอะไรก็ได้
ใครจำได้ยกมือขึ้นโอ้จำได้เยอะเลย แล้วใครเป็นคนเขียนจดหมายไปบ้างเนี่ยที่เขียน ไม่มีใช่ไหมจดหมาย อ๋อทุกคนที่เขียนจดหมายไป โอเคโอเคครูดีใจมากแล้วก็
สวัสดีค่ะมาถึงแล้วใช่ไหม เก่งมากเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ครูมีอะไรมามาฝากเยอะเนาะ
โอ้มาฝากเชื่อมันไม่คิดแล้ว
เดี๋ยวครูก็ไม่มีอะไรมาก
ตั้งแถวตั้งแถวรอ
พี่พี่เอามาเนี่ยเดี๋ยวจัดให้พี่มามอบสิ เอานักเรียนนักเรียนไทยเออขอครูไทยกล้องด้วยนะ
นี่โอ้ดอกออกแล้วโอ้
พี่เอา
อยู่ไหน
มันจะจัดให้พี่แอนพี่แอนเอาไปเลยค่ะพี่
เอาครูเดียว
พอค่ะพี่แอนพอ
เลยไปเลยแจกไปเลยเดี๋ยวครูยืนอยู่ตรงนี้แล้วมัน
这个那边拿了那边，我说放了，那个马上来了。
เออเสื้อ เสื้อนี้เราเราเราแจกแบบว่าใครมาเอาเอา
เอามาเลยค่ะ
เป็นเสื้อใหม่
อ๋อนี่นี่เมื่อกี้ที่เอาไปแล้วยังไม่ได้เสื้อเลยเสื้อ
เอาไปไล่แจกที่ผู้ช่วยที่ได้ไปเมื่อกี้
ไม่ได้เสื้อ
เดี๋ยวเสื้อให้ผู้ช่วยเขายืนแจกตรงนั้นก็ได้ อ่าคนไหนยังไม่ได้เสื้อเสื้อผู้ช่วย
放了你不
ยาเดี๋ยวเราไว้ก่อนเดี๋ยวเอาทีนี้ก็แจกยา
มันจะได้ไม่เต็มถุงนะคะพี่ ครอบครัวครอบครัวละหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวจะไม่พอกันถ้าไม่ บ้านละหนึ่งกล่องค่ะบ้านละหนึ่งกล่องถ้าจะใช้ก็ให้เด็กๆอ่านให้หรือว่าครูเดียว ถุงเท้ามีไหมคะพี่แอนโอ้ขอแบ่งปัน